สวัสดีทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่ที่ถนน 450 ปี อยู่ที่บ้านนาแคเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์ วิดีโอนี้ Padubdin จะพาทุกคนมา เบิ่งบรรยากาศที่ตลาดนาแคกันเนาะเป็นตลาดเปิด หรือว่าเป็นตลาดที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง ก็เป็นลานหรือว่าเป็นเดินแล้วก็เพิ่นมีการ เฮ็ดเป็นตลาดขึ้นมา เป็นตลาดชั่วคราวคล้ายๆกับตลาดนัดแต่ก็มีขายทุกมื้อนะในช่วงนี้ ก็เป็นตลาดที่เอาไม้เอาหยังเฮ็ดเป็นหลังคาขึ้นมาชั่วคราว แล้วก็เป็นห้าน ต่างๆ มีขายผักหมากไม้ซี้นปลาอาหารแห้ง มีขายทุกอย่างอยู่ที่ตลาดนี้คือกับบรรดาตลาดอื่นๆเลยเนาะ ก็เป็นตลาดที่หาก็มีมาเมื่อบ่ดนมานี้ Padubdin กายไปกายมาก็บ่ค่อยได้เห็น ก็หาก็ได้เห็นนี่ว่ามีตลาดก็เลยพาทุกคนแวะเข้ามาเบิ่งตลาดแห่งนี้กัน ก็ ตลาดแห่งนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับคิวรถสายใต้เนาะใกล้ๆกับไฟแดงดงโดก ก็เลยขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นคิวรถสายใต้เป็นดงโดก ก็เป็นตลาดชุมชนที่ประชาชนที่อาศัยอยู่เขตบริเวณแถวๆนี้ ก็น่าจะมาจับจ่ายใช้สอยกันอยู่ที่ตลาดนี้ก็มีขายทุกอย่างเป็นกบเป็นเขียดเป็น ซี้นปลาอาหารแห้งดังที่ได้เว้าไป แล้วก็มีทั้งพืชผักนานาชนิด มีทั้งอาหารที่เป็น อาหารสุกก็มีเนาะ มีของอยู่ของกินของป่าของดง ของที่หามาตามธรรมชาติก็มีวางขายอยู่ตลาดนี้เช่นเดียวกัน ดังที่ Padubdin ได้เว้ามาหลายๆวิดีโอแล้วเนาะว่า อยู่ที่ประเทศลาวเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์
เป็นปลาแบบมีก้างหลายแล้วบ่แม่น
บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใด
ปลาปาก หั่นปิ้งก็แล้วเลย
อ๋อ
หั่นปิ้ง
เอาอันนี้เลย15,000บาทนี่
โดย เดียวบ่
ได้
เอาเฮ็ดคลิปครับ
ได้
ลาวลาว
ลง YouTube
คนลาวด้วยเนาะ
ลาว
ลาวไปละ
ไปแล้วก็ไปตัดต่อเนาะ
ไปแล้วก็ไปตัดต่อเอาลง YouTube
เอาตะคนงามๆบ่คนขี้ร้ายบ่เข้าอีก
มันมีไล่เอาคนงาม
ขอบใจเด้อ
ไปเข้าใจ
แต่บอกค่อยเข้าค่อยหนีไปอยู่นำลุงพลนะ
เอ้ยอ้ายเข้าเดี๋ยว
เออโดยแม่นค่อยสิเข้า อันที่พันเลย
หอยกินข้าวสิหวาน
โดยหอยสลีนะแม่พัน
อ๋อบ่แม่นหอยปากกว้างเหรอ
แม่นอันเดียวกัน หอยปากพวงหอยสลีหอยกินข้าวอันเดียวกันเลย
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่าเฮามาแตะพุ้นพุ้นโฮงพุ้นเลย
อ๋อ
ขอบใจได้เด้อ
อันนี้จะเป็นหอยปากกว้าง Padubdin หาก็ฮู้ว่าบางบ่อนเพิ่นเอิ้นว่าหอยสาลี บางบ่อนเพิ่นเอิ้นว่าหอยกินข้าว หลายบ่อนหลายที่ก็เอิ้นแตกต่างกันไป ก็ดังที่ Padubdin ได้เว้าไปเมื่อกี้นี้ว่าประเทศลาวเราก็นอนอยู่ในพื้นที่เขตร้อนหรือว่าเขตที่ ชุ่มชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ เราสามารถปลูกพืชผักหมากไม้นานาชนิดได้ตลอดทั้งปีเนาะ ก็เฮ็ดให้มีหลายอันหลายอย่าง ก็เราบ่จำเป็นจะต้องนำเข้ามาแต่ต่างประเทศ เนาะ มีทั้ง ผักที่ แบบที่ปลูกใน ฟาร์มในสวน แบบเขาเจ้าเฮ็ดเป็นอาชีพ แล้วก็มีทั้งผักที่แบบว่าเก็บมาตามไร่ตามนา อย่างเช่นผักนอกผักอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็เก็บมาตามไร่ตามนาเป็นผักปลอดสารพิษนะทุกคน มีเป็นพวกแมงไม้อิหยังต่างๆที่บางท้องถิ่นก็กิน บางท้องถิ่นก็บ่ได้กินนะ ก็เขาสามารถมาย่างเลือก ซื้อหาแนวอยู่แนวกินเนาะตาม สไตล์แนวเรามัก ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน่อไม้กับเห็ดนะ ก็พอเข้าฤดูฝนก็จะมี หน่อไม้แล้วก็มีเห็ดหลาย
ได้พาเป้มาได้เนาะเพิ่นมาไล่โซน โอ้สิได้เด้เนาะ
โอ้ขอให้ขายหลายๆเด้อ
โอ้ยสมควรปากเลย
หรือว่าถ้าสุกแล้วสิซื้อ
ถ่ายนี่หว่ะ โอ้ยถ่ายลูกคนนี้ลูกคนอยากเข้ากล้องนำเห็นละรอทำแม่ เห็นละรอ
รอละเด้นี่นะ
เอาจังไดเพิ่นถ่ายเพิ่นไล่โซนลูกไปเอาของเพิ่นจังได โอ้ยเพิ่นไล่โซนน่ะไปเอาแม่ไปแม่ไปกินโอเจนเพื่อนคุณไปกินน้ำไม้ไป
ผู้ใดขายอันนี้
ผู้สาวก็น่าอายผู้สาวก็บ่กล้าเข้ากล้อง
อันนี้มาแต่ใส่นี่อันนี้
นี่หว่า อันนั้น
อ๋อนึกว่ามาแต่กาสีว่าแม่นนะ ขายจังได
บ้านหนองตะแล้วหน่วย20,000แซ่บหนองตะแล้ว
เอาให้หน่วยหนึงเลยเอาหน่วยนี้หน่วยใดก็ได้แมันวะ
นั่นแหละก็ได้บ่มี
<laughs>
หน้าขาวเปิ้นเวิร์
เออ
ว่ามื้อนี้จะแปลก
แม่บ้านเกิด ตอนนี้ก็จะมีหมากไม้อยู่ทางประเทศลาว
เห็นของแม่แนวนั้น
มีเห็ดช่วงนี้ก็ยามหน้าฝนฝนตกเนาะก็กำลังมีเห็ดหลาย เห็ดกำลังออก 2 วี 15สิวะ เอาวีได้อีกอ่ะ วีครับ นี่มานี่มา เอาก่อน เอา5,000เลย รู้สึกหิวข้าวแล้วนี่เห็นอย่างก็อยากกินแล้วตอนนี้ <laughs> ขอบใจ นี่ มาอหย่าง มาคายสิวะ
เออมาขาย
คายจังได ตอนนี้เป็นช่วงมาคายทุกคนอันนี้มาคายลาวเขาเนาะ
แม่นนะ
มาแต่ทางไหนเครื่องขวางวะ แต่เครื่องขวางขายโลเท่าไหร่
สาม
โลซาว
สาม
โล13จังไดมันจะแซ่บ อันนี้มันสุกหมดหมดวะเนี่ย
แม่น
ต้องเลือกเอาตัวเขียวหรือตัวแดง
แนวไหนก็ได้
อะไรก็ได้ ถ้าสุกหลายก็มีหนอนแน่นอน
มือนี่ไปแปลงไม่ได้มือนี่ก็ยากกว่านั้นเนาะมือไปแปลงไม่ มีแล้วสั่ง
พอมีอ่ะ
เมื่อกี้ได้เขาว่ามื้อเช้าเจ้าก็บอกว่า พอดีฮอตโมงเขามาตลาดแล้วก็พอมีเวลาเติมน้ำมันกินข้าวเข้ามา เขาพูดเขาเปนี่ถึงขั้นตอนนี้เอาไว้เรียกขนาด
เอาละที่วัดโล
มาบ้านพร้อมก็เราจะไป
เอาละที่
โทรมาเมื่อกี้ก็ว่าเขาอยู่ตลาดแล้วไว้เติมแล้วมื้อเช้าก็บอกว่าเขาว่า
ยัง พอดี สาม
ขอบใจ ทุกคนตอนนี้เป็นหน้ามักคายเช่นเดียวกันช่วงนี้มีมักไม้ประเทศลาวหลายแบบเลยเนาะที่มีขายในตอนนี้ เขาซื้อเครื่อง ไปแห้งกิน โลละ 13,000 กีบ
ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตลาดสดชั่วคราวที่บ้านนาแคเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์นะทุกคนก็มีขายอาหารการกินทุกอย่างอยู่ที่ตลาดแห่งนี้ Padubdin จะขอจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับ
เอ้ย โอ้อันนี้ ด้วงเหรอด้วงหวายอ่ะว่าแม่นติ อ๋อ
Padubdin เด้อขอขอบใจสบายดี
เอ้ ย อันนั้นเขาเจ้าขาย3หน่วย 10,000 ทุกคนโอ้แต่แฮงสิกิน